สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้อากาศดี ยายจะไปเอาเอาดิน เอาดินมาผสม แยกต้นกล้าพริก แล้วก็จะเพาะพวก ผักต่างๆเนาะ ผักอันไหนที่เพาะได้ช่วงนี้เนาะ เดี๋ยวจะไปเพาะกัน เนี่ยจะไปเอาดินที่ยาย ที่ยายขุดไว้ในโรงนู้นนะ ในโรงฟืน <laughs> ตอนนี้ ในสวนเอาไม่ได้ดินในสวนเพราะว่ามันมันแฉะ เนาะ อากาศดีอยู่นะวันนี้ สิบองศาหรือเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ก็เอาออกมาแป๊บๆได้นะ อยู่นานไม่ได้หนาว <laughs> เดี๋ยวดูไก่ก่อน เป็นยังไงอาหารไก่ เดี๋ยวดูก่อน ส่วนพี่เหมือนก็นอน เตรียมฟืนเขาไปไว้เผา <laughs> ฟืนของพวกเรา นี่ฟืนของพวกเรา คนอื่นเขาเผาทิ้ง เราไม่เผาทิ้งเด้อนี่
Oh,
เอาไปเผา
jetzt jedes Mal.
ไฟ เอาไปเผาไฟนี่ ไม่ได้ ไม่ได้เผาทิ้ง ดูอากาศวันนี้ ดีเนาะ นี่ ท้องฟ้าสวยงามหรือท้องฟ้าสวยงาม โอ้โห perfect ไม่มัน perfect นี่นะคะ โอ้ยแบบนี้นะเพื่อนๆดีมากเลย อันนี้มันเป็นต้นของต้นเชอรี่ ต้นแอปเปิลเนี่ยโอ้โห ถ้าต้นสนเนี่ยไม่เท่าไหร่ ต้นนี้เผาแบบว่าอยู่ได้นานแบบนี้นะลังเอคัน คันลังเอเพรนเนี่ย นี่นะคะเพื่อนๆดินที่ยายขุดไว้เนาะ นี่ที่ยายขุดไว้ เดี๋ยวยายก็จะเอาใส่กระป๋อง แล้วก็ไปผสม ดินที่ว่าเราซื้อมาเนาะเดี๋ยวยายก็ขุดใส่ก่อนเด้อ นี่นะคะ ได้แล้วเดี๋ยวก็ไปผสมกับ ดินที่เราซื้อมา เดี๋ยวเอามาเลือกเอากระถางก่อนนะคะเพื่อนๆนะ เลือกเอากระถางที่เราจะไปแยกพริกกัน ยายขอเลือกก่อนเด้อ ค่ะเพื่อนๆจริงๆมันต้องแยกใส่กระถางใหญ่กว่านี้หน่อย แต่ว่ากระถางใหญ่มันก็ไม่มีมันต้องการเนื้อที่เยอะเองนั่นแหละเพื่อนๆเออ ยายก็เลยเอาใส่กระถางนี่แหละกระถางใหญ่เราก็มีอยู่นี่ แต่ว่ามันต้องการเนื้อที่ในบ้านยายมันไม่มีที่เก็บในต้องเพาะอย่างอื่นอีก เนาะ ไป นี่นะคะยายก็จะเอาตัวนี้มาผสมนี่มาผสมตัวนี้เนาะ แต่บางคนเขาก็เอาแต่ดินเนี่ยอย่างเดียวแต่ยาย ไม่เอายายจะผสมเพราะเอาดินอย่างนั้นเดียวมัน <laughs> มันต้องซื้อดินเยอะไงเพื่อนๆถ้าเอาดินอย่างนี้อย่างเดียวเนาะยายจะเอามาผสมกับดินเราเองอย่างเงี้ย แต่ยายขอผสมก่อนเด้อ นี่นะคะคลุกเสร็จแล้วเนาะก็เอาใส่ ในยายขอใส่แป๊บหนึ่งก่อนนะในยายก็จะไป คือคือว่าเดี๋ยวยายใส่ถุงมือแล้วมันปิดเปิดกล้องไม่ได้นะเดี๋ยวค่อย ค่อยถ่ายให้ดูทีหลัง นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแยกต้นกล้าพริกมา ปีนี้ยายไม่รู้ว่าจะเพาะมะเขือเทศเองหรือเปล่าทุกปีเพาะเองเนาะเพราะว่าปีนี้ยายปลูกพริก เยอะ มันไม่มีที่ ในบ้านอะนะเพื่อนๆเออ ดูก่อนเพราะว่ามะเขือเทศเราปลูกไม่เยอะเนาะ ยี่สิบต้นก็เยอะแล้วน่ะ เดี๋ยวดูก่อน ยังไม่รู้มะเขือเทศยังเพาะตอนนี้ไม่ได้หรอกมะเขือเทศเพราะว่ามันปลูกยังไม่ได้ เหมือนพริกเนี่ยไม่กระถางมันเล็กไปเพราะว่าเราต้องเอาไว้ในบ้านนานนะพริกนะกว่าจะได้ปลูกเพราะเขาทนหนาวไม่ได้เนาะมะเขือเทศหรือพริกเนี่ย พริกกับมะเขือเทศเนี่ยปลูกพร้อมๆกันเลยนั่นน่ะ อีกหลายเดือนถึงจะปลูกข้างนอกได้ นี่เนาะปนยายขอทำก่อนเพราะว่ายายเดี๋ยวจะใส่ถุงมืออีกถุงหนึ่ง นี่เห็นไหมต้นกล้าพริกที่ยายแยกไว้ตั้งแต่แรกเลยยายเพิ่งตัดยอดเมื่อเช้านี้เองนี่ตัดยอดออก เนาะเห็นไหม <laughs> แยกตั้งนานแล้ว นี่ อันนี้ก็ น่าจะตัวทากมาแอบกินนะ ว่าจะส่องตอนกลางคืนก็ลืมทุกทีเลย เนาะอันนี้เพาะครั้งที่สามพริกยายสวยแล้วนี่นะ นี่ ดูดิ เพาะอย่างอื่นยังไม่ขึ้นเลยอันนี้เพาะเอ่อต้นขึ้นช่าย ยังไม่เห็นนี่เห็นไหมเพื่อนๆมันเริ่มเน่าเริ่มตายอีกแล้วเนี่ยมะเขือรอบสุดท้ายแล้วยายว่าขึ้นก็ขึ้นรอดก็รอดไม่รอดก็ไม่ไม่ไม่รอดเนี่ย เทลงไปพรวดพราดขึ้นมาหมดเลยนะแต่มันก็ตายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่มะเขือ มะเขือตอแหลหรือมะเขือเปราะไม่แน่ใจนะอืมดูดิ ตอนแรกขึ้นมาเพียบตายลงไปตามไปเรื่อยๆเลย เนาะ ส่วนอันนี้พริกสเปนสวยมากๆเลย <laughs> นี่ว่าจะจะเอาไว้อย่างนี้หรือว่าจะแยก ถ้ายายแยกยายก็ต้องใส่กระถางใหญ่อะเนี่ยกระถางเล็กไม่ไหวแล้วนี่พริกสเปน สวยมากๆเลยเนี่ย ปลูกได้แล้วนะเนี่ย <laughs> เอาไว้อย่างนี้เลยนะเพื่อนๆยายคิดว่าเอาไว้อย่างนี้เลย ไม่ต้องแยกหรอกเออ แยกก็ไม่ยายจะแยกขอแยกเป็นพริกเนี่ยอันนี้พริกชี้ฟ้าบ้านบ้านเราเนี่ยขอแยกเป็นพริกชี้ฟ้าดีกว่า เนาะพริกสเปนมันใหญ่อย่างเงี้ยเอาไว้ให้มันอยู่อย่างนี้เลยเดี๋ยวค่อยถอนไปปลูกเลย คิดว่าเขาทนหนาวกว่าพริกไทยเรานะเอาไปปลูกก่อน นะพริกสเปนเขาจะน่าจะทนหนาวกว่าพริกชี้ฟ้าบ้านเรา คือยายไม่มีที่เก็บนะเพื่อนๆเนาะ เห็นไหม มาวางไว้อันนี้ก็ผักชีเพิ่งจะลง แยกมาเยอะๆก็เนี่ยแถวนี้จะวางไว้เต็มเนาะเออมันดูยังไงก็ไม่รู้นะในห้องรับแขกเพื่อนๆนะมาเดี๋ยวค่อยไปแยกกัน นี่ได้แล้วเพื่อนๆยายไม่แยกเยอะหรอกเออมันเปลืองเนื้อที่เอาไว้อย่างนี้แหละแยกพอเนี่ยประมาณสามสิบ สามสิบกว่าต้นที่ยายแยกเนาะอืม ที่เหลือยายก็จะเอาไว้ในกระถางอย่างนี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวเออคอยดูแล้วก็ถ้าถ้าถึงเวลาปลูกเราก็มาเลือกเอาต้นสวยๆไปปลูกนี่มันเยอะนะ นี่ด้วยนั่นด้วยนั่นมีแต่พริกทั้งนั้นเลยเยอะมากเลยพริก เอาไว้อย่างนี้แหละ เนาะ เหมือนบ้านเราเขาไม่ได้มาแยกอย่างนี้สักหน่อยเนาะบ้านเราพอมันโตหน่อยเขาก็ถอนออกแล้วก็ไปแช่น้ำคืนหนึ่งแล้วก็เอาไปปลูกเลยที่บ้านเราเนาะ เนี่ย เดี๋ยวยายจะถอนออกมั่งให้มันแข็งแรงก่อนเดี๋ยวจะถอนออกต้นที่มันไม่สมบูรณ์เนาะให้มันอยู่ในกระถางนี่แหละเพื่อนๆเออส่วนกระถางเยอะได้จะได้ไปเพาะอย่างอื่น เนาะ มันไม่มีที่เก็บเนาะบางคนเขามีที่เก็บเขาก็เลยแยกเยอะ ทุกปียายก็ไม่เคยปลูกเยอะเนาะถ้าใครดูคลิปยายเพราะว่ายาย มันปลูกแค่สิบโอ้อย่างมากก็สิบต้นสิบสิบสองต้นสิบสามต้นยายก็กินไม่หมดสักทีหนึ่ง เนาะมันคือมันเขียวอยู่อะก่อนที่เราจะกลับเมืองไทยยังเขียวเต็มต้นเลยเนาะ มีปีนี้แหละได้เก็บพริกกินหมด แบบว่ามันดกมากเลยพริกเนาะอืมเนี่ยโอ้เนี่ย หมดนี่นะก็เยอะเหมือนกันเนาะ ไปเพื่อนๆเนาะแค่นี้แหละเดี๋ยวยายจะ เอาไว้สักหน่อยเดี๋ยวเอาเข้าบ้าน เนาะเดี๋ยววันหลังมาอัปเดตให้ดูใหม่ส่วนพวกนั้นเดี๋ยวยายจะไปเอา ไปดูเมล็ดผักอะไรที่เพาะได้มั่งก็จะมาลงเพาะเนาะ เอากระถางละสองต้น <laughs> สมมติว่าผักกระหล่ำดาวอะไรเอ้ยดอกกระหล่ำอะไรเงี้ยก็ ปกติเขาก็ใส่กระถางละต้นเนาะแต่เราประหยัดเนื้อที่ เนาะเพื่อนๆไปแค่นี้แหละ เดี๋ยวรอวันหลังให้มันโตกว่านี้ค่อยมาอัปเดตจริงๆมันต้องเด็ดใบออกแต่ยายรอให้มันฟื้นก่อนยายจะเด็ดใบออกเด็ดยอดเด็ดยอดเนาะ ตอนแรกไม่ขึ้นไม่ขึ้นผลสุดท้ายเพียบเลยนั่นมันอยู่ด้านโน้นอีกหนึ่งกระถางนะพริกสเปน